กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซักไนดะ้เสียตตเก้าวอะไรสิมาได้ไเออตัวนี้แหละออสิมาแขนกุลแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวันหน้าปลาสุน,นัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีน,นรถมะเผาน้ำถนนเลยเอาถนนหลักตะกอนหน้าก็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุน,นัยหลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเน่ยนะระายไปบ่มีเสียชีวิตกรจายไปกรายไปบ่มีห่อขึ้นก็บรกกากแบางแผนไปจากมูเราอยู่สหาันอเลกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยู่อเซยอยู่ซยเรื่องนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกระจายไประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียงกว่าเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอเนะเออหลายก็มูเหลยาครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูมัวล,ลงอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากย่ปากนีาวนี้แจ้ไปหลายๆกัน